อืม ในเมื่อมันกดไม่ติดบิดไม่ไป นะ บิดไม่ไปใช่ไหม ซ้ายก็ไม่ไปขวาก็ไม่ไป เปลี่ยนตัวใหม่แม่งเลย เนี่ย ดูซิว่ามันจะจบไหม อุ๊ย การที่เราจะถอด สวิตช์กุญแจ XMAX น็อตสองตัวนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าทางโรงงานใส่น็อตมาให้แบบ อ่าไม่มีหัวขันอะไรมาให้เลย ถอดแค่น็อตสองตัวนี่คือใส่มาให้แบบนี้กะว่าจะไม่ให้เปลี่ยนเลยใช่ไหมเนี่ยผมมั่นใจมากว่าสวิตช์กุญแจมันไม่เสียง่ายๆหรอ ถึงเวลาเปลี่ยนจริงก็ คงต้องเจาะน็อต เจาะน็อตตัวนี้เอาออกมา โอเค เอาว่ะไอ้ดอกถอนเกลียวซ้ายได้ทำงานว่ะ ก็คือว่าหัวน็อตตัวนี้เนี่ยมัน ไม่มีหัวไข เราก็เลยต้องทำการเจาะ โดยใช้ดอกสว่านเจาะเข้าไปสักเล็ก นิดนึง แล้วก็ใช้ดอกถอนเกลียวซ้ายนี่จิ้มเข้าไปเลยครับอัดขันอัดแล้วก็ถอนเกลียว ถอนออกมาไขออกมาปกติแต่ก็อาจจะใช้แรงใช้ความแน่นนิดนึงให้มันฟิตๆของรูนี้หน่อยเออ มันก็จะง่าย แต่ครั้นว่าเราจะไปเจาะใช้ดอกสว่านเจาะทะลุทะลวงให้มันหมดทั้งเกลียวเลยเนี่ยโหมันก็คงจะไม่ไหวพื้นที่มันก็แคบนิดเดียวนะ เพื่อที่จะเปลี่ยนใส่สวิตช์ สวิตช์กุญแจ XMAX สามร้อย เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะรีบใส่ น็อตตัวใหม่เข้าไปเลยดีกว่า นี่ อย่างน้อยมันก็มีหัวมาให้หน่อย แล้วก็รีบประกอบจบงานโอเคบาย นะ ซ้ายขวาหน้าหลัง โอเคลื่นไหลแบบนี้ ปัวปัวปัว